สวัสดีครับ ผมก้าว Channel ครับผม วันนี้มารายงานตัวครับผม วันนี้มีอะไร
ยำมะม่วง
ยำสวายแมวบางปนเนี่ย นี่คือยำมะม่วงแบบน้ำปลาร้าแบบใส่แบบเผ็ดๆ โอ้โห
นี่
ดู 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 ว้า น้ำปลาร้าอะไรเนี่ย
น้ำปลา
ไม่พูดชื่อ เขาไม่ได้จ้าง <laughs> แต่ไม่ใช่ชื่ออะ ก้าว Channel อะ
อือฮึ
อือหือ อือหือ
น้ำปลาร้าทำเอง
อือหือ เปรี้ยวอะ เปรี้ยว หวาน
มะม่วง
เผ็ด มา
ម៉ែឪបងប្អូនអើយ នម
อือหือ
ហូបញ៉ាំស្វាយតាមថ្ងៃនៅនេះ
ข้าวไม่ยอมกิน กินมะม่วงแทนข้าว แม่นบอก กินมะม่วงเสร็จแล้วไปกินข้าวทีหลังก็แสบท้อง
រមូលពោះ
มันบ่คือเด้ พี่น้องเอ้ย
อือหือ
<laughs> มันต้องกินข้าวก่อนใช่ไหม กินในนี้ทีหลังมันจะดีกว่า
ទេ ហេវតនត្រាក៏ហូបតនត្រង់
ถ้ากินอันนี้ก่อนมันจะเคลือบกระเพาะเรานี่แหละ ทำให้กระเพาะเราเสียไวใช่ไหม อือหือ
หิวแล้วก็จัดไป จะรออะไรกันเล่า
มา อือหือ เดี๋ยวขี้แตกเลย อือหือ นั่งกินแบบธรรมชาติแบบ ดูไปฝั่งโน้นครับ ดูไปข้างหลังผมครับ สีเขียวสวยงามมากครับ อือหือ มันก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เริ่มแล้วนะ
ถ่ายคลิปหรือถ่ายคลิปห้ามพูดเรื่องอื่น ใช่ไหม
เรื่องอื่นสวย
เมื่อกี้ว่าเริ่มอะไร
เริ่มอิ่ม
พูดไม่จบใครจะรู้ ใช่ไหมคุณผู้ชม
ตัวเองฟังไม่ได้เนาะ
หมดแล้วครับ กินให้หมดไป ได้กินข้าว อือหือ และกินซอยจุ และกินซอยจุ
ស៊ីទៅ ខ្ញុំស៊ីទៅ
จริงๆ ถ้าผม ครับ แค่นี้แหละครับ